ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຈະພາມາເລາະຊົມຕະຫຼາດເຊົ້າເນາະ ຢູ່ທີ່ໃຈກາງເມືອງວັງວຽງ ແຂວງວຽງຈັນ ອ່າ ຊຶ່ງວ່າຊ່ວງນີ້ກໍຈະມີຊາວບ້ານເພິ່ນເອົາອາຫານການກິນຕາມລະດູການ ຈາກທຳມະຊາດເນາະມາຂາຍເປັນຈຳນວນຫຼາຍເລີຍ ຊ່ວງນີ້ຈະເຫັນມີໜໍ່ເນາະ ມີໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ແລະເຫັດປ່າ ອ່າ ນີ້ນະສະອອນເລີຍ ອັນນີ້ເພິ່ນເອີ້ນໜໍ່ໄມ້ເຫ້ຍ ເພິ່ນຕົ້ມຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ມັນມີໜໍ່ ມັນມີເຫັດ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າເຫັດຂາວ ອັນນີ້ເຫັດຂາວ ເห็ດປ່າ ເກີດຈາກທຳມະຊາດ ມີພືດຜັກແລ້ວຜັກສຸກ ນີ້ນະ ເຫັດມີຫຼາຍນະ ເຫັດ ເຫັດມີໜໍ່ ອັນນີ້ໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ເຫ້ຍ ເພິ່ນຕົ້ມຮຽບຮ້ອຍນະ ໃໝ່ໆເລີຍ ເอ๊ະ ຜັກອັນນີ້ຜັກຜັກນອກ ຜັກນອກເນາະ ໄປຊຸບໄປກັບລາບກໍແຊບຄືກັນ ອືມ ອັນນີ້ຜັກກູດບັດນີ້ ນີ້ນະຜັກກູດ ກູດປ່າເນາະ ອັນນີ້ນະກໍຈະມີປ່ານະ ປ່າທຳມະຊາດ
เนี่ยมันเมื่อยเนาะเอาเมื่อยเลาะเด้เลาะไปเลาะมาเลาะไปเลาะมาเลาะไปเลาะมาแต่ละหน่วยปูหั่นน่ะ
ອ່າ ນີ້ ຂາຍ ມີຫຍັງແດ່ ໜໍ່ຂ່າ ເນາະ ນີ້ນີ້
กันก็มันเลาะมันเลาะทางนี้มันเลาะทางเทิงกันเลาะทางมือกันเลาะทางเตอมันเลาะทางเตอกันเลาะทาง
ໜໍ່ ຂ່າເຫັດ ປ່າ ນີ້ນະ ອັນ ນີ້ຈະເປັນໜໍ່ຂ່າ
เลาะเบิ่งจนคอนี่จน จนว่าเจ็บนะจนว่าเอ็ดซี่ล่ะ
ຕົວນີ້ໝາກເຜັດ ເຫັດໜໍ່ ໜໍ່ປ່າ ໜໍ່ຂ່າ ອັນນີ້ມີຜັກກູດງໍ ໂອ້ ຂາຍໄກ່ເລີຍ ໄກ່ລາດວະນີ້ນະ
เวลา
ໄກ່ລາດ ຂາຍເປັນໂຕວະນີ້
โอ้ยซับมือมันเคยกินข้าวอันนี้นะ
ເປັນໂຕເປັນໂລນະ ໂລລະແສນ ອ່າ ໂອ້ ໂລລະແສນ ໄກ່ລາດ ປາແດ່ ອັນນີ້ປາ
เราก็ไม่ได้เกลือเลยได้หาจับของเขา
ປານ້ຳຊອງ ໄປປີ້ງນະ ແຊບນະປານະ ຕອນເຊົ້າໆ ຈະມີຫຼາຍໆຄົນນະພາກັນມາອອກຕະຫຼາດ ມີຜັກເນົ່າ ໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ສົດໆກໍມີ พืชผัก ก็จะมีพืชผักที่เพิ่นปลูกเอาแต่ นี่เขาอันนี้หน่อไม้ หน่อลันนะ หน่อลันไปแกงแล้วนะ อุตส่าห์ไปเฮ็ดหยังกินนะ น่าจะไปแกงแกงแซ่บ มีเห็ด มีปลา
แม่น <laughs> เก็บแมลงข้ามวันนี้เอาแต่แม่อ่อนๆ
อันนี้ก็ปลาปลาดุก ปลาดุก
แต่เฮาอ่ะเอารถอันนี้อะรับประกัน
อันนี้เป็นหยังวะเนี่ย
สามพันค่ะเอามา
แมงไม้นะ
อยู่ซอกเชื่อมือกัน
มีเอียนเนาะ
พอผักหมดเวียกซะอีก
อืม
เอาพวกก็สูงมันหนึ่งอ่ะ อัน ผักเขาเก็บนี่จนแม่น ผักเองคันว่ามันเราสูงเขาบ่อยากบานเดินเขาเก็บอยู่บน
ปลาเอียน ปลาสดก็มีปลาแห้งก็มี จะมีกบด้วยนะอันนี้กบ อันนี้กบเนาะ กบธรรมชาติ ปลาปลาลาดเนาะ
ปลาลาดบ่
โอ้อันนี้มันแมงนะนี่
สิปลาลาดตัวได้ไหม
อันนี้แมงยังวันนี้นะ โอ้ เคยเห็นนะ ตัวใหญ่
แปลงผู้ใดขี้ดื้อเสียนั่นนี่แหละ
อันนี้
มันเตซอกเลย
ป่านะนี่เนาะ ปลาแซ่บเลยปลา ปลาลาด อันนี้ก็เป็นป่าธรรมชาตินะ จะมีปลามีพืชผัก โอ้อันนี้กบนะเนี่ย กบปลา ข้ายาวๆเนี่ยห้ายางนะกบ <laughs> แซ่บเลยเนาะ มีเอียนแด อ่า นี่นะก็เริ่มมีมากไม้ตามฤดูกาลเนาะมีมากแตง แตงมากนัดมากกล้วย
กูตักว่าละมึงแม่นว่ะ แม่นแม่น
ປາເນາະ ປາດຸກ ປາລາดອຽນ
อืม
ใส่หยังใส่หมองวะเนาะ
เค เพื่อนไปเบ็ด
ใส่เบ็ดเนาะอ่าปลาใส่เบ็ดนะ
กันลืม
ปลาน้ำสอง
ปลาลาดบอก
อ่า
ปลาลาดบอก
ก็มี โอ้ขนมบ้านแน่เนาะ
เอ๊ะทั้งหมด
ขนาบสาลี ต้มกล้วยเนาะ อืม นี่ โอ้อันนี้ห้อย นี่นะห้อยอ่ะ
ถามมาบ้านเด้อ
อ๋อ นี่นะมันจะต่อยแบบนี้นะ มันก็เอาไปออมนะ
อืม
แซ่บนะใหม่ๆเลยเนี่ยนะเก็บมาใหม่ๆห้อย มีห้อยมีปลา สะอ่อนนะ โอ้นี่กบก็มีนะ กบธรรมชาตินะ
แมน
อืมซอกยางนะกบธรรมชาตินะ มีผักสุบนะมีเป็ด อันนี้นะมีเป็ดเป็ดลาด
ขนาดมันเบื่อเดือนเขามันยังเจอขึ้น
โอ้มีไก่งวงเลยนี่นะ เป็ดลาดไก่งวง อันนี้ผักนะผักกูด ผักกูดผักธรรมชาตินะ อันนี้นอคา มีหนอไม้ นะ โอ้ของกินสุกนะ แจ่วโอดไส้อั่ว ไส้อั่วหมูอั่วเพี้ยนะ แซ่บเลยเนี่ย เห็ดใหม่ๆนะนะ มันค่าจะได้มันตอนนะได้ตัวน้อย
ตอนหนึ่งอันนี้สิบพันอันนั้นสร้าง
อ่า เริ่มต้นสิบพันนะ สิบพันสาวพัน ปลา ปลาเอื้อนปลาปลาเข่ง ปลาเข่งปลาข้าว
แสน
แมงแคง ก็กล่องก็ได้ในค่าย สาวพันมา
กล่องละเศร้ามีเศร้าตัว
กล่องละสาว กล่องละสาวสาวโตโตละพัน
ตัวละพัน
ตำแจวนะแซ่บนะแจวแมงแคง
จำแก้วสตุปา
ตำใส่ตัวป่า แจวแมงแคง ซอกย่างเนาะแมงแคงนะ ผัก
ของเราเป็นหกสามสิบ
มีมักกล้วยเนาะ
กันบอก
มีมักกล้วย โอ้ นี่ข้าวก่ำเลยนะ ข้าวก่ำเมืองวังเวียง
ตำเวียงบ่
โอ้แต่แซ่บแล้วเนี่ย
สาลี่บ่
ห่อเท่าได้เนี่ย
สาวพันปี
ห่อสาวพันอ๋อ ห่อสาวพันสิบพันบ่ค่ายนะ <laughs> อันนี้แหนบซาลีนะ แต่แซ่บเนาะแหนบซาลี อันนี้ข้าวต้ม
ไปเวียงก็แม่นยาแม่นเหือน
ข้าวต้มหมู
ยาแม่นเหือนเวียงขาย
อันนี้หมากไม้นะ ช่วงนี้ก็เริ่มมีหมากหมากลิ้นจี่นะ อันนี้ก็ป่า โอ้ป่าธรรมชาตินะ ปิ้งนะปิ้งแซ่บป่า โอ้นี่มักม่วง
ตามที่หา
มักม่วงก็เริ่มสุกนะมีหลายนะมักม่วงช่วงนี้ ม่วงมากมังกร ผักบง
สามมีเศร้าเนาะ เที่ยวมาทางพี่เหรอวะ เอานี่เนาะ
อ๋อนี่หน่อไม้ หน่อไม้ต้มเรียบร้อยแล้วนั่นนะ <laughs> แซ่บนะ
แซ่บ
มันต้องได้ไปต้มแล้วเนี่ยนะ แตงเลยเนาะโอ้ตัวสดก็มี
มันก็พอมันนะ
ตัวสดสดก็มีนะแต่ต้มเอาก็ได้นะ โอ้นี่มีอย่างละเอียน อ่า
หวานหวานเนื้อมัน
โอ้มีมักมีแด่ <laughs>
ยังบ่ได้ไปบอกมันมีจากเทื่อหรอกอีป้อมึงดู
เริ่มสุกแล้วเนาะมักมีนะ
อ่ากำลังหอม
มักมีนะมีนั่งบ่
แต่ว่ามันมีหนังว่าซั่นแน่
เออหน่วยเท่าได้ค่ายน่ะนะ
ก็ขายเป็นโลโลหกพัน
โลหกพันอ่า
โล
อาโลครึ่ง
โลหนึ่งหกพันกีบ
หกสามสิบ
มักมี
เออ
นะ ซองนี้ก็เริ่มสุกแล้วเนาะมักมี
ป่ากันละ
อืม ອ່ອມລາບເນາະ ປາ โอ้สะออนปลาอยู่ที่ตลาดนี่ น่าจะเป็นปลาธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แท้ๆป่าน
ก็บ่แม่นปลาเลี้ยงเนาะ เอ้ย
รุดบ่ได้เนี่ย
นี่มักเผ็ด
ต่อได้รุดบ่ได้เนาะ
อ่าก็จะเริ่มมี เริ่มมีเห็ดป่านะ อันนี้เห็ดป่า เห็ดข้าว เห็ดป่า นี่ผักสุกนะ ผักสุกผักกูดงอ ป่า โอ้โหสะออน ยังไม่ไหม้อยู่ ปิ้งก็แซ่บนะ กูดงอ ยอดหวายก็มี อันนี้ก็ป่า ป่าน้ำสองนะ อืม ใช่กล่องนี่นะมีหลากหลายชนิดนะป่า อ่า เป็นผัก หน่อไม้ หน่อไม้สดก็มี อันนี้นะหน่อไม้ยังเนี่ย
หน่อต้ม
หน่อต้มหน่อ หน่อเหี้ยป่ะ
โดยแม่นแล้ว
อ๋อหน่อไม้เหี้ย โอ้เริ่มมีแล้วเนาะ จ้ำแจ่วเนาะแซ่บเออหน่อนี่ไปแกง แกงก็แซ่บคือกันนี่ ไม้เหี้ย อืมขายอันนี้เป็นโลวะโลเท่าไหร่เนี่ย โลห้าสิบต้มเรียบร้อยเนาะ ด้วย นี่เห็ด เอ่อเห็ดเห็ดข้าว เห็ดป่า เห็ดธรรมชาติ ก็เลยเริ่มเห็นมีหลายนะเห็ด อันนี้ก็หน่อไม้ หน่อไม้เพิ่นต้มเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็ปลา
ปลาแหลง
ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมศาสตร์ปลาน้ำจ้อง
ปลาน้ำสองอุดมสมบูรณ์เนาะที่วังเวียง ปิ้งปลาปลาน้ำสอง ไล่นี่เราก็จะมีผู้คนนะมารอตลาดตอนเช้าอ่ะซอกซื้ออาหารการกินมีมักแตงผักผักสลัดมากหุ่งก็มีมากหุ่งแต่แซ่บเลย
นี่ว่าเนี่ยของเว้น
อันนี้เพิ่นเรียกว่าส้มส้มกลมวะ
ส้มกุ้มกุ้ม
กุ้ม
แม่
เหมือนกลมได้เนาะอืมส้มกุ้มจะออกส้มๆเนาะแซ่บอันนี้
กับป่นปลา
โอ้กับป่นปลา
ยังยังนึ่งมาจากใส่ไข่เป็ดจ้ะ
อันนี้ไข่เป็ดนะ ไข่เป็ดก็มี
ไข่ลูกไข่แม่ก็ยัง
ข้าวหลามสาลีอันนี้สาลีนึ่งเรียบร้อยนะแต่แซ่บเลย
ก็มาเราอะค่ะ ไปถึงหมดเอาบ่กันบ่มีแฮง
หมากไม้เนาะมะม่วงช่วงนี้มีมะม่วงสุกได้เลยมะเงาะก็มีเงาะมะม่วงขุด
ของใครอีกเอาแฮมหน่อยเนี่ย
มีข้าวปิ้งปิ้งข้าวตอนเช้านะกินปิ้งข้าวก็มี
จะเผาของใครฮะ
มีนอนอลันนอลันก็มีมันปอกเรียบร้อยนะไปแกงแซ่บมีเห็ดเห็ดจะมีซุปเครื่องแกงนะเครื่องแกงนอโอ้อันนี้ก็ป่าใหม่ๆเลย
นี่มีตัวหนึ่งมือ
ป่า
รู้เองรู้เองรู้เอง
เครียดนะ
ก็หกบาทนั่นแหละ
ฝนตกแล้วมีเครียดนะการเครียด
เออรุ่นไรเจ็ดสิบเจ็ดสิบ ซื้อละหกสิบห้าได้เงินหาพันปี
แม่ค้าตาหวานมันก็ได้ล้านหลัง
กบมีเครียดมีไล่
บ่หวานหวาน
ยอดเลยนี่นอตาวตาวไปแกงแซ่บของกินสุกก็มีอันนี้ซุปผักผักแบบไทยวังเวียงนะแซ่บเลยหมกไข่ก็มี อ๋อนี่ปลาตัวบางใหญ่เนาะปลากดนะ
กินปลากดแหละ
มันจะเป็นปลาน้ำคลองนะตัวใหญ่นะนี่นะบรรยากาศตอนเช้านะสุดยอดเลยอยู่ที่วังเวียงนะตอนเช้านะก็จะเห็นเพิ่นขี่บอลลูนนะชมวิวตอนเช้าๆแล้วก็สามารถมาย่างชมบรรยากาศตลาดเช้านี่นะช่วงนี้ก็ถือว่ามีอาหารการกินหลากหลายเลยนะโดยเฉพาะก็มีเห็ดมีหน่อนะจะเป็นอาหารจากธรรมชาติแล้วก็ยังมีอาหารอ่าแบบบ้านๆนะที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเมืองวังเวียงนี่เพิ่นก็จะขายอยู่ตามนี่นะตามหอมนี่ก็เห็นชาวบ้านเพิ่นมาซื้อเนาะอาหารการกินนะเป็นจำนวนหลายเลยตอนเช้าเนี่ยมันจะเปิดโซข่าวอยู่นะตลาดนี่นะตอนเช้าประมาณห้าหกโมงนะน่าจะฮอดประมาณเก้าโมงประมาณนี้เนาะเก้าโมงสิบโมงเออนี่นะผู้ใดก็ซื้อซื้อไล่เลยนะซื้อเผื่อไว้นะเอาไปใส่ตู้เย็นสต็อกไว้นะเอาไว้กินเพราะว่าอาหารบางชนิดกับบางช่วงไม่ได้มีนะส่วนมากก็จะเป็นอาหารตามฤดูกาลจะมีบางช่วงบางมื้อเท่านั้นนี่คึกคืนเลยนะหลายคนก็พากันมาซื้อก็โอเคนะนี่ก็คือบรรยากาศตลาดสดตอนเช้านะอยู่ที่เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์นะ